ปัจจุบัน พอเจตน์ ชายกลางบ้านทรายทอง ห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่สำหรับพอเจตน์ แก่นเพชร อดีตพระเอกภาพยนตร์ไทย และนักแสดงอาวุโสมากความสามารถ ปัจจุบันอายุ 73 ปี ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดสระบุรีกับครอบครัว และสำหรับชีวิตในวงการบันเทิงของพอเจตน์ แก่นเพชร เจ้าตัวเคยเล่าว่า ผมเข้ามาแสดงหนังละครตอนอายุ 29 ปี ก็ค่อนข้างเข้ามาช้า และอายุเริ่มเยอะมากละ แต่มันก็ตามบทตามเนื้อเรื่องนะ บทชายกลางต้องเรียนจบแล้ว ทำงานแล้ว ซึ่งผมก็เป็นแบบนั้นจริงตามท้องเรื่องพอดีเป๊ะ หน้าตาอะไรหลายๆอย่าง ที่ผ่านมาเราก็อยากเข้าวงการบันเทิงมานาน เคยไปสมัครหลายที่แต่เขาไม่รับ ในใจก็คิดอยากทำหนังเป็นของตัวเองด้วย โด่งดังอย่างมากจากบทชายกลางแห่งบ้านทรายทอง จริงๆเริ่มเล่นหนังเรื่องแรกจากเรื่องรอยลิขิตตอนปีพุทธศักราช 2520 ซึ่งก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมาก หลังจากนั้นได้มีโอกาสรู้จักกับคุณรุจ รณภพ เขากำลังทำหนังบ้านทรายทองพอดี ก็ได้ไปเล่น ตื่นเต้นมากครับ เพราะเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ เคยมีคนบอกให้คุณรุจเปลี่ยนตัวบทชายกลาง แต่ท่านก็ยังยืนยันที่จะเอาผมเล่นในบทนี้ จนได้ถ่ายภาค2ต่อทันที แล้วปรากฏว่าภาค2ดังกว่าภาคแรกอีก ชีวิตปัจจุบันทำอะไรบ้าง มันก็มีช่วงหนึ่งผมเบื่อเลยห่างจากวงการไปพักใหญ่ เกือบ10 ปี ไม่ได้ติดต่อใครเลย แล้วช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2528 ก็กลับมาเล่นละครของช่องมากสีอีกครั้งหนึ่ง ที่หายไปตอนนั้นก็ไปทำไร่เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย หนีความวุ่นวายไป พอตอนที่เราเป็นนักแสดง มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง วันหนึ่งก็มีแต่คนนู้นลากไปคนนี้ลากมา ไม่มีเวลา ภรรยาลูก ก็ต้องปิดบังใครรู้ไม่ได้ว่ามีครอบครัว และเรากับเขาก็ต้องแยกย้ายกันอยู่ ตอนนี้มีลูกกับภรรยาคนแรก1คน ตอนนี้ก็อยู่กับแฟนปัจจุบัน อายุห่างกัน10 กว่าปี ที่สระบุรี เลี้ยงหมา 13 ตัว ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่สระบุรีอยู่กับธรรมชาติ หลังบ้านเป็นบึงน้ำ อยู่ในหมู่บ้านจัดสรร เคยทำฟาร์มวัวแต่ไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจไม่ทำต่อ เพราะมันค่อนข้างใช้ทุนเยอะ ตอนนี้อายุเริ่มเยอะแล้ว แต่ก็ยังจะยืนยันว่าจะยังคงเล่นหนังเล่นละครสร้างสรรค์ผลงานต่อไปจนกว่าจะหมดแรง ใครเรียกก็พร้อมลุย